สวัสดีค่ะ พี่น้อง พี่น้อง แก้ง่วงยามบ่ายจ้ะ บักยม แจ่วพริก มามามาเว้าหลายยายห่าง มากินส้มกินแซวนำกันเด้อพี่น้อง ส้มจ้ะละเนาะ โอ้ย ตาซื่น ผู้อยากนำ เห็นบ่ปากดำๆน่ะ มันกินบ่ได้ลูกมันส้ม อีหล่าสิท้องเสียให้แม่เสียผู้เดียว โอ้ย ขึ้นโลดเด้อพี่น้องเอ้ย ตาซื่น ให้มันเห็นขวด มันค่อยสิฮู้ว่ามันใหญ่ปานใดพี่น้อง แล้วเบิ่ง หน่วยใหญ่อยู่เด้นี่ คักๆ อืม มาเด้อจ้ะมาเด้อ อืม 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 แซ่บๆพี่น้อง ล้างแล้วนะคะมะยมเนี่ยค่ะ ชัดๆแจ่มๆเลย อืม โอ้ย แล้วเบิ้งเนี่ย ปลาดำๆเนี่ย อยากน้ำ อืม <laughs> โอ้ยบ่ไหวแล้วพี่น้อง คำสุดท้ายอ่ะอ่ะข่อยป้อน กินน้ำข่อยหน่อยเด้อ อืม